ก่อนจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น จะมีสิ่งหนึ่งให้เราสังเกตเพื่อให้รู้ว่า สิ่งนั้นกำลังก่อตัวปรากฏขึ้นแล้ว ดุจก่อนจะมีไฟลุกโชติช่วง ย่อมมีควันไฟก่อน โลกจะพบภัยพิบัติร้ายแรงเมื่อใดให้ดูความเปลี่ยนแปลงรอบๆตัวว่า มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหรือยัง เกิดมากแค่ไหน ถ้ามีมากขึ้นมากขึ้น นั่นคือควันไฟแห่งภัยพิบัติเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว อันดับแรกดูจากมนุษย์ มีความฟุ้งเฟ้อรบราฆ่าฟันกันมากขึ้น คนกราบไหว้ยกย่องคนไม่ดี ผู้ทุศีล ชื่นชม ส่วนคนดีถูกใส่ร้าย ภิกษุที่บวชเพื่อมรรคผลมีน้อยลง การคดโกงมีมาก ร้านขายอาวุธของมึนเมาเกิดมากมาย คนในครอบครัวญาติพี่น้องไม่รักกัน ทำร้ายกัน ฆ่ากัน มีการหย่าร้างแยกคู่มากขึ้น มีการตายแปลกๆ อันดับสองดูจากสัตว์ นก บินหลงทิศ ผิดทาง ตายยกฝูง สูญหาย มีสัตว์แปลกๆโผล่ในน้ำและบนบก หนีภัยมา ส่งเสียงร้อง เสียงเห่าหอนผิดปกติ ลุกลี้ลุกลนหรือเหงาซึมผิดธรรมดา อันดับ3ดูจากพืชพันธุ์ ไม่ผลิดอกออกผลตรงตามฤดู ผลผลิตลดลง ขาดแคลน รสชาติเปลี่ยนไป มีโรคระบาดหลายชนิดถี่ขึ้น อันดับ4ดูจากดินฟ้าอากาศ คนตายจากคลื่นความร้อนสูงขึ้น ไอน้ำ และหมอกควัน ครอบคลุมแผ่นดินไม่เลือกฤดู แผ่นดินไหวถี่ขึ้น ลมพายุรุนแรงถี่ขึ้น ฝนตกหนักพร้อมแล้งจัด น้ำท่วมทั่วโลก ถี่ขึ้น ถี่ขึ้น ฟ้าผ่าถี่ คนและสัตว์ตายจากฟ้าผ่ามากขึ้น ภูเขาที่หลับไหลตื่นปะทุมากขึ้น ยิ่งใกล้ภัยใหญ่จะมาถึง จะพบความอึมครึม ความเงียบเหงา อ้างว้าง สะท้อนเข้าไปในจิต สำคัญอย่างยิ่งต้องมีที่พึ่ง รัตนสาม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และถ้าไม่ฝึกตอนนี้ ถึงตอนนั้นแล้วพลังแห่งความดำ จะทำให้จิตเราไม่มีหลัก ย่อมล่องลอยไปตามยถากรรม 2 เดือนกับผู้รอด คืนนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย เจ็บคอมึนศีรษะ ไม่ใช่โควิด แต่นอนดึกหลายคืน ดื่มน้ำขิง กระชาย ตะไคร้ มะนาวผ่าซีกทั้งเปลือก ช่วงนี้ต้องดูแลร่างกายดีๆเพราะน้องๆในที่ทำงานเขาอยู่ในทีมทั้งคัดกรองเชิงรุกและทีมฉีดวัคซีนต้านโควิดส่วนข้าพเจ้าจึงอยู่ตั้งรับอยู่ในที่ทำงานคืนนี้ไม่ได้นั่งสวดมนต์ในห้องพระแต่อาศัยยืนหลับตาสวดมนต์หน้าห้องนอนแล้วจึงนั่งภาวนานอนภาวนาบนที่นอนแล้วจิตมันก็หลอนไปเห็นเป็นภาพ มีคนกลุ่มหนึ่ง 4-5 คนเป็นหญิงแต่งตัวธรรมดาใส่ผ้าถุง เขาคุยกันและหันมาคุยกับข้าพเจ้าด้วยสีหน้ายิ้มๆว่า พวกเราจะสามารถรู้ได้ว่าคนไหนจะรอดหรือไม่รอด โดยดูจากเครื่องหมายทิพย์กลางหน้าผากคนนั้นจากภัยพิบัติ คุณน่ะรอดตอนนี้คุณจะต้องเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยอีกสัก2 เดือน จิตข้าพเจ้ารู้ว่าคนกลุ่มนี้เขามีฌานมีจิตเป็นทิพย์ พวกเขาอาจมีเชื้อมาจากดวงดาวโลกอื่นที่มาอยู่ในโลกชมพูเรานี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดยิ้มๆกับข้าพเจ้าว่า ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นพี่น้องกับฉัน แล้วภาพก็ตัดไป ในตัวเมืองจังหวัดที่ข้าพเจ้าอยู่ เห็นแต่บ้านอาคารโรงแรมร้างไม่มีผู้คนอยู่ตัวข้าพเจ้าได้เดินเข้าไปทีละห้องและรับรู้ว่ามีดวงวิญญาณอยู่ในห้องนั้นหลายดวง แต่ละห้องจะมีไม่เท่ากัน เหมือนทุกคนมาเสียชีวิตที่นี่พร้อมกัน จึงได้แผ่บุญว่า ขอถึงอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บันดาลของข้าพเจ้าส่งไปถึงวิญญาณในห้องนี้ ข้าพเจ้าเดินไปทีละห้องบางห้องจะมีพลังดวงวิญญาณถาโถมเข้ามาหนาแน่น พอออกมาจากอาคารนั้นพบผู้คนกลุ่มใหญ่ บ้างถือเสื่อถุงผ้าบอกข้าพเจ้าว่า ขอมาอยู่ที่นี่ได้ไหมไม่มีที่อยู่อพยพมาหนีภัยมา ผมไม่ใช่เจ้าของลองไปถามกับผู้ใหญ่บ้านหรือคนแถวนี้ดูแล้วกัน ข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่า เหนื่อยอีก2 เดือนแปลว่าอะไร สำหรับทางกายแล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่ทางจิตแทบไม่เคยพัก แต่ก็ไม่ได้เหนื่อยมากมันชินในเรื่องราวหลอนๆหลายปีแล้ว ทำให้นึกถึงภัยที่จะทำให้บ้านเรือนร้าง จะต้องเป็นภัยธรรมชาติขั้นร้ายแรงที่เกิดจากดินน้ำลมไฟที่แปรปรวนรุนแรง และเกิดจากน้ำมือมนุษย์ ทำให้เกิดลมพายุน้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ทั้งใต้มหาสมุทรและพื้นดิน ฟ้าผ่าโรคระบาดสงคราม ลูกไฟตกจากฟ้า สารกัมมันตภาพรังสีแพร่กระจาย เหมือนคำบันทึกใบลานว่า คนในเมืองบุกรุกป่าสัตว์ป่าจะเข้ากรุงเมืองหลวงจะร้อนเป็นไฟ ลูกไฟจะตกจากฟ้า เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำมหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจะทั่วทิศศึกจะติดเมืองทหารจะเป็นเจ้า ข้าวจะขาดแคลน ทั่วแคว้นจะอดอยาก พลูหมากจะหมดเปลือง ปราดเปรื่องจะสิ้นสูญ ราชตระกูลอำมาตย์ถืออำนาจไม่เป็นธรรม หลังจากการสูญเสียผู้คนเหลือรอดเบาบาง จึงมีความรักเมตตามีศีลห้าประจำใจ เมื่อนั้นจักได้พบพระโพธิสัตว์ พระธรรมิกราช จะบำรุงพุทธศาสนาครบ 5,000 พระวัสสาเรียกยุคศิวิไล เหล่าเวนยสัตว์จักตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้เร่งรีบทำความดี รักษาศีลห้า มีจิตเมตตาเพื่อเป็นเกราะกำบังจากอันตรายภัยพิบัติต่างๆ เพื่อเป็นผู้รอด เพื่อเป็นคนในยุคศิวิไลอันรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม จริงแล้วจะเป็นผู้รอดหรือผู้ไม่รอด ไม่สำคัญเท่ากับว่าดวงจิตนั้นจับบุญกุศลแค่ไหนถึงไม่รอด แต่ก็ไปดี บางทีผู้ที่รอดกลับต้องรับกรรมที่ตามมาจากมหันตภัย ทำให้เจ็บป่วยทรมานยิ่งกว่าผู้ที่ไม่รอดก็เป็นได้